คลิปนี้จะอธิบายวิธีการขายสินค้านะคะ ซึ่งจะอธิบายทั้งวิธีการขายสินค้าที่มีหน่วยเดียวนะคะ หรือว่าสินค้าที่มีสองหน่วยนับนะคะ โดยสินค้าที่มีสองหน่วยนับเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบด้วยกันก็คือ สินค้าที่เรากำหนดเอาไว้ว่า เดี๋ยวลองดูตัวอย่างแรกนะคะ เป็นเหล็กเส้นแบนนะคะ สินค้าตัวอย่างแรกก็คือเป็นสินค้าที่เรากำหนดว่าให้ระบบคำนวณอัตราเทียบให้อัตโนมัตินะคะ เมื่อเรากำหนดหน่วยนับที่หนึ่งนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ปุ๊บนะคะ ระบบก็จะคำนวณหน่วยนับที่สองให้อัตโนมัตินะคะ โดยถ้าเป็นตั้งแบบรูปแบบนี้นะคะ จะไม่สามารถแก้ไขจำนวนของหน่วยนับที่สองได้นะคะ เนื่องจากระบบจะเป็นคนคำนวณให้นะคะ กับรูปแบบที่สองก็คือเป็นเหล็กข้อชนิด A นะคะ อันนี้เรากำหนดว่าเราจะเป็นคนกำหนดระบุจำนวนทั้งสองหน่วยนับเองนะคะ ถ้าเป็นรูปแบบนี้นะคะ เราก็ต้องใส่นะคะ ว่าหน่วยนับที่หนึ่งเราตัดสต็อกไปเท่าไหร่ หน่วยนับที่สองตัดสต็อกออกไปเท่าไหร่ ตอนที่เราขายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูทั้งสามแบบนะคะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราจะก๊อปรหัสสินค้าไว้ก่อนนะคะอันนี้เป็นแบบกำหนดเองนะคะ อ่ะ อันนี้เป็น เป็นแบบที่ระบบคำนวณอัตราเทียบให้นะคะ อ่ะ กับรหัสสินค้าแบบที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเรากำหนดจำนวนเองนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการขายสินค้ากันเลยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันที่เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะขายสินค้าโดยคำนวณราคาจากหน่วยนับไหนนะคะ จะมีอยู่สองเมนูด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่มขายสดกับปุ่มขายเชื่อนะคะ ปุ่มขายสดใช้สำหรับการขายที่เรารับเงินทันทีโดยไม่มีการค้างชำระนะคะ ถ้าเป็นปุ่มขายเชื่อนะคะ ก็คือการขายที่เรามีการให้เครดิต แล้วก็ลูกค้าสามารถค้างชำระ แล้วก็ชำระภายหลังได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มขายสดกันก่อนนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ เลือกคลังที่ต้องการตัดสต็อกออกจากระบบนะคะ แล้วกดปุ่มโอเคนะคะ ถ้ามีคลังเดียวเราสามารถกดปุ่มโอเคไปได้เลยนะคะ พอเข้ามาที่ฟอร์มขายแล้วนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะระบุว่าลูกค้าคนไหนเป็นคนซื้อสินค้าเรานะคะ เพื่อเก็บประวัติก็สามารถคลิกที่ปุ่มลูกค้าสมาชิก แล้วก็ค้นหาลูกค้าที่ต้องการนะคะ แล้วก็เลือกลูกค้าขึ้นมาได้นะคะ แต่ถ้าตอนแรกถ้าเราไม่ระบุนะคะ เป็นลูกค้าขายหน้าร้านทั่วไปแล้วเราไม่ต้องการเก็บประวัติเนื่องจากเป็นลูกค้าขาจรนะคะ ก็เริ่มต้นระบบจะดึงเป็นลูกค้าทั่วไปขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าต้องการระบุเป็นลูกค้าเพื่อเก็บประวัติด้วยก็ต้องเลือกลูกค้าสมาชิกขึ้นมานะคะ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะคะ อันนี้สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ จะมีคลิปอธิบายวิธีการขายสดแบบด่วนอยู่นะคะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะเน้นวิธีการขายสินค้าที่มีสองหน่วยนับนะคะ ถ้าเราขายสินค้าแบบธรรมดานะคะ เช่นสินค้าที่มีหน่วยนับเดียว เช่นกาวหลอดอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถเลือกรหัสสินค้ากาวหลอดขึ้นมาได้เลย หรือว่าจะสแกนบาร์โค้ดที่ช่องนี้ก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราเลือกกาวหลอดขึ้นมานะคะ ตัวกาวหลอดนี้มันจะมีหน่วยนับเดียวอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถกำหนดจำนวนของสินค้าได้ว่าเราขายไปทั้งหมดกี่หน่วยนะคะ วิธีการก็คือดับเบิลคลิกขึ้นมา หรือว่ากดปุ่ม เอฟ แปด ที่แป้นคีย์บอร์ดก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันทั้งสองแบบนะคะ แล้วก็กำหนดจำนวนหลอดเข้าไปนะคะ ว่าขายทั้งหมดกี่หลอด สมมุติลูกค้าซื้อสองหลอดก็ใส่เข้าไปนะคะ จะกดปุ่ม Enter ไปเรื่อยๆ หรือกดปุ่มโอเคก็ได้นะคะ อ่า ก็จะคำนวณราคาให้ตามราคาต่อหน่วยของหน่วยนับที่หนึ่งอยู่แล้ว ก็คือหน่วยนับที่หนึ่งราคาต่อหน่วย หกสิบเก้า บาทคูณสองนะคะ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ เวลาขายก็ห้ามขายต่ำกว่าราคาขายต่ำสุดที่เรากำหนดเอาไว้นะคะ ไม่งั้นระบบก็จะไม่ยอมให้ขายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกแบบอีกสองรูปแบบที่เป็นแบบสองหน่วยนับกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองดูแบบที่รหัสสินค้าที่ระบบเป็นคนคำนวณอัตราเทียบให้กันบ้างนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเช็คข้อมูลสินค้าเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เมนูแก้ไขข้อมูลข้อมูลสินค้าเพื่อดูรายละเอียดอีกครั้งได้นะคะ ตัวหน่วยนับแรกนะคะจะเป็นรหัส พี ศูนย์ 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 สอง สี่ นะคะ ซึ่งอันนี้เราจะให้ระบบเป็นคนคำนวณอัตราเทียบให้นะคะ ก็คือเหล็กเส้นแบนนะคะเวลาขายนะคะก็เลือกขึ้นมาตามปกติได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเหล็กเส้นแบน หรือว่าถ้าเราทำบาร์โค้ดเอาไว้เราจะสแกนบาร์โค้ดก็ได้ หรือว่าจะค้นหาชื่อสินค้าหรือรหัสสินค้าหรือบาร์โค้ดในช่องคำที่ใช้ค้นหาก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่าเลือกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเลือกขึ้นมานะคะโดยที่ไม่ได้กำหนดจำนวนไว้ตั้งแต่ตอนเลือกนะคะ มันจะขึ้นจำนวนเริ่มต้นมาให้หนึ่งเส้นอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะกำหนดจำนวนเลยตั้งแต่ตอนเริ่มนะคะเราก็ใส่จำนวนก่อนนะคะก็คือสมมติขายทั้งหมด สี่เส้นนะคะแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคูณนะคะแล้วก็ตามด้วยรหัสสินค้าหรือจะเลือกขึ้นมาก็ได้อะสมมติว่าเราเรารู้รหัสสินค้าอยู่แล้ว เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะกด enter นะคะ มันก็จะ ขึ้นจำนวนให้ที่ช่องหน่วยนับที่หนึ่งว่าสี่เส้นนะคะ ส่วนอัตราเทียบมันก็จะคำนวณให้อัตโนมัตินะคะ อ่า เนื่องจากว่าเรากำหนดอัตราเทียบไว้ว่าหนึ่งเส้นเท่ากับสี่กิโลกรัมนะคะก็คือสี่คูณสี่ได้สิบหกนั่นเองนะคะ หรือเราจะดับเบิลคลิกขึ้นมานะคะแก้ไขจำนวนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเรากำหนดว่าสินค้าตัวนี้เราจะให้ระบบเป็นคนคำนวณอัตราเทียบให้เนี่ย ตรงกิโลกรัมจะไม่สามารถแก้ไขได้นะคะแก้ไขได้เฉพาะ ช่องของจำนวนหน่วยนับที่หนึ่งเท่านั้นนะคะสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเป็นห้าเส้นนะคะก็ใส่ห้าเข้าไปได้นะคะ ราคาตรงนี้นะคะก็จะเป็นราคาของตามเส้นนั่นเองนะคะ หรือสมมุติว่า อันนี้เป็นกรณีที่เราขาย ลูกค้าที่ลูกค้า เลือก อ่าคำนวณราคาตามหน่วยนับที่หนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะขายเหล็กเส้นแบนแต่ให้คำนวณราคาตามกิโลกรัมได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะเราก็ลองเลือกขึ้นมาดูนะคะ สมมุติว่าเราบอกว่าเราจะเลือกเหล็กเส้นแบนแต่เราจะคำนวณราคาจากหน่วยนับที่สองแทนบ้างทำยังไงนะคะก็ดับเบิลคลิกนะคะขึ้นมานะคะตรงนี้ ให้เลือกราคาตามกิโลกรัมก่อนนะคะ อ่ะสังเกตเห็นว่าราคาต่อหน่วยเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะตามหน่วยตามรูปแบบว่าเราต้องการเลือกคำนวณราคาตามอะไรนะคะถ้าเราเลือกราคาตามกิโลกรัมมันจะขึ้นราคาต่อหน่วยเป็นต่อหนึ่งกิโลกรัมก็คือห้าสิบบาทนั่นเองนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะเป็นคนคำนวณให้เหมือนกันนะคะอัตราเทียบนะคะต่อหนึ่งเส้นนะคะ เราก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะว่าตรงนี้มีทั้งหมดกี่กิโลกรัมนะคะ สมมุติว่า มีทั้งหมดอ่า สิบหกกิโลกรัมนะคะเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะคะ อ่าสังเกตเห็นว่าสิบหกกิโลกรัมนะคะก็คือหน่วยเส้นจะเป็นสี่นะคะ อ่าอันนี้ระบบจะคำนวณให้อัตโนมัตินะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราใช้อัตราเทียบแบบนี้เนี่ยถ้าเราเลือกหน่วยนับที่สองเนี่ย แล้วเราไม่อยากให้มันหารไม่ลงตัวเป็นจุดจุดทศนิยมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมันจะต้องเป็นกิโลกรัมที่เทียบเท่าอัตราส่วนได้พอดีนะคะ ถ้าเราสมมุติว่าเรากำหนดสิบเจ็ดอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็น สี่จุดสองห้า เส้นนะคะซึ่งโดยปกติแล้วนะคะก็ เราก็คงไม่ขายแบบสี่แล้วตัดอีกหนึ่งส่วนสี่ของเส้นมานะคะเพราะฉะนั้นก็โดยปกติแล้วถ้าเกิดเรากำหนดว่าให้ระบบคำนวณอัตราเทียบให้อัตโนมัติเนี่ยมันก็ควรที่จะใส่กิโลกรัมแบบตัดเส้นได้พอดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะทำแบบนี้นะคะจำนวนเส้นในสต็อกมันก็จะเป็นจุดทศนิยมตามการหารตามปกตินะคะ อ่าเดี๋ยวเราปรับเป็นสิบหกนะคะกดโอเคนะคะ อ่าอันนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างของ สินค้าสองหน่วยนับที่เราระบุให้ระบบเนี่ยเป็นคนคำนวณอัตราเทียบให้อัตโนมัตินะคะเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบที่สองก็คือสินค้าที่มีสองหน่วยนับเหมือนกันแต่ว่าเราจะกำหนดจำนวนเองทั้งสองหน่วยนะคะ อ่าตัวอย่างก็คือเป็น สินค้าตัวนี้นะคะเหล็กข้อชนิด A นะคะอ่าลองมาดูนะคะ ถ้า เราอยากให้เริ่มต้นระบบคำนวณตามจำนวนเทียบให้เราก่อนเนี่ยให้เราใส่จำนวนที่ เรารู้ตั้งแต่แรกไปเลยว่าเราจะ ขายกี่ กี่หน่วยในหน่วยนับที่หนึ่งนะคะเช่นบอกว่าถ้าเป็นเหล็ก ข้อชนิด A เนี่ย หน่วยนับที่หนึ่งคือ กิโลกรัมใช่ไหมคะอ่ะเราก็ต้องเราก็ระบุไปเลยว่า มีทั้งหมดกี่กิโลกรัมที่เราจะขายถ้าเกิดเราอยากให้ระบบเป็นคนคำนวณอัตราเทียบให้ในตอนแรกหนึ่งครั้งก่อนนะคะ ก็ ใส่เข้าไปสมมุติว่า ทั้งหมดหกนะคะก็ตามด้วยเครื่องหมายคูณเหมือนกันนะคะแล้วก็ตามด้วยรหัสสินค้านะคะหรือตามด้วยรหัสสินค้าหรือบาร์โค้ดนะคะ อ่าใส่เข้าไปเห็นไหมคะ สังเกตเห็นว่าถ้าเกิดเราใส่แบบเนี้ยตั้งแต่แรกนะคะ ถ้าเป็นสินค้าที่เราบอกว่าเราจะระบุทั้งสองจำนวนนะคะ แต่แต่เริ่มแรกให้คำนวณให้ก่อนเราใส่แบบเนี้ยมันก็จะคำนวณให้นะคะว่าหกกิโลกรัมมันเท่ากับสามชิ้นเนื่องจากเรากำหนดอัตราเทียบว่าหนึ่งชิ้นเท่ากับสองกิโลกรัมนะคะ มันจะกำหนดให้นะคะแล้วเราอยากจะมากำหนดอีกทีก็ได้นะคะก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะคะตรงนี้นะคะ ราคาต่อกิโลกรัมแล้วก็ระบุเข้าไปว่าอ่าเราอยากจะระบุเองว่า อ่าชิ้นกับกิโลมันเท่าไหร่นะคะบางทีสินค้าบางชนิดเนี่ยมันไม่ได้กำหนดตายตัวว่า มันเป็นอัตราที่แน่นอนเช่นแบบว่าหนึ่งชิ้นบางทีมันก็สองกิโลบางทีมันก็สามกิโลบางทีมันก็ สามจุดห้า อะไรเงี้ยแล้วเราอยากจะ ชั่งตามกิโลที่เป็นจริงเพื่อตัดสต็อกให้ตรงเราก็กำหนดทั้งสองหน่วยนับเองได้เลยนะคะถ้าแบบนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไปค่ะสมมุติว่าขายทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะจำนวนกิโลกรัมก็คือ ถ้าตามอัตราเทียบมันคือแปดเพราะว่าหนึ่งชิ้นมันเท่ากับสองกิโลนะคะแต่ว่าอันนี้สมมุติว่า มัน อ่าเกินเกินไป ก็ได้นะคะสมมุติ แปดจุดห้า อย่างเงี้ยก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็ กดโอเคอันนี้เราเลือกตามคำนวณราคาตาม หน่วยนับที่หนึ่งอยู่นะคะอ่าเสร็จแล้วก็กดโอเคไปอ่า แบบนี้นะคะมันก็จะเอา แปดจุดห้า เนี่ยไปคูณกับห้าสิบได้สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นมันจะคำนวณราคาจากหน่วยนับที่หนึ่ง แต่เราเป็นผู้กำหนดเองว่าเราจะตัดสต็อกหน่วยนับกิโลกรัมหน่วยที่หนึ่ง แปดจุดห้า แล้วก็ ตัดสต็อกหน่วยที่สอง สี่ชิ้นนะคะอันนี้ก็คือเราเลือกระบุเองนะคะ มันจะไม่เหมือนกับแบบแรก แบบแรกมันจะคำนวณอัตราเทียบให้อัตโนมัตินะคะ อ่ะ หรือว่าเราบอกว่าเราอยากจะขายเหล็กข้อชนิด A แต่ว่าเราจะขายจากราคาที่คำนวณจากหน่วยนับที่สองบ้างทำยังไง อ่ะ ก็ทำ ทำอย่างนี้นะคะ ก็กำหนดได้นะคะ เลือกรหัสสินค้าขึ้นมาก่อนนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาหรือกด เอฟ แปด ก็ได้ที่บรรทัดนั้น แล้วก็เลือกราคาตามชิ้นก็คือหน่วยที่สองนั่นเองนะคะ ราคาต่อหน่วยเนี่ยมันจะขึ้นตามราคาหน่วยที่เราเลือกให้อัตโนมัติ ก็คือราคาหนึ่งชิ้นมันหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ยนะคะ อ่า มันจะขึ้นให้อย่างนี้อัตโนมัติเลยนะคะ ทีนี้เราก็ไปกำหนดจำนวนกิโลกรัมกับจำนวนชิ้นว่าเราต้องการเท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าเราบอกว่าขายทั้งหมด สี่ชิ้นนะคะ เป็นจำนวน เจ็ดจุดห้า กิโล อ่า เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็ได้ แล้วกดโอเคนะคะ อ่า สังเกตเห็นว่ามันจะใช้หน่วยที่สองในการคำนวณเงินและก็คือ สี่คูณหนึ่งร้อย เท่ากับ สี่ร้อย บาทนะคะ มันไม่ได้ใช้หน่วยที่หนึ่งนะคะ เนื่องจากเรากำหนดว่าเราจะใช้ราคาตามชิ้นนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขายสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ เลือกขึ้นมาขายได้ อ่า เหมือนนี้ราคามันตามหลอดอยู่แล้ว แล้วก็ใส่จำนวนเข้าไปเราขายห้าหลอด อ่า กดโอเค อย่างเงี้ยนะคะ เวลาถ้าเกิดมันขึ้นช่องสีแดงอย่างเงี้ย เนื่องจาก cursor มันไม่ได้ไปอยู่ที่ช่องบาร์โค้ดนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ กด เอฟ หนึ่ง พร้อมขายนะคะ เพื่อให้ช่องมันไปอยู่ที่บาร์โค้ดเพื่อเพิ่มรายการถัดไปนะคะ เฉยๆนะคะ ไม่ ไม่ได้มีอะไรนะคะ มันแค่แจ้งเตือนเฉยๆว่าตอนนี้ cursor มันไม่ได้ไปอยู่ที่ช่องบาร์โค้ดนะนะคะ ไม่ได้มีอะไร ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ไปดูเพิ่มเติมในคลิปอธิบายวิธีการขายด่วนได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดชำระเงินได้เลยค่ะ อ่า ทีนี้มันก็จะแสดงยอดรวมให้นะคะ ในช่องบนว่ายอดที่ต้องชำระคือ แปดร้อยสี่สิบห้า บาท เราจะรับเป็นเงินสดเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ยอดเงินสดที่รับเข้าไปตรงนี้เพื่อให้คำนวณเงินทอนนะคะ หรือถ้าบางคนบอกว่ารับเงินด้วยประเภทอื่นๆได้ไหมก็ได้นะคะ เราก็มาเลือกประเภทการรับเงินตรงนี้นะคะ อ่า โอนเข้าบัญชีธนาคารก็ได้นะคะ เลือกธนาคารนะคะ ที่รับเงินก็ได้ แล้วก็ใส่ยอดชำระเข้าไปนะคะ ซึ่งสามารถรับเงินด้วยรูปแบบอื่นๆผสมกับเงินสดก็ได้นะคะ สมมุติว่ารับด้วยรูปแบบอื่นๆเนี่ย แปดร้อย รับด้วยการโอน แปดร้อย บาทนะคะ ก็ใส่ แปดร้อย เข้าไปที่ยอดชำระ สามารถใส่ค่าธรรมเนียมได้นะคะ ถ้ามีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม เสร็จแล้วก็กดปุ่มลูกศรลง แล้วก็ลูกศรขึ้นนะคะ อย่าให้มีบรรทัดว่างนะคะ กดลูกศรขึ้นขึ้นมาก่อนนะคะ มันก็จะคำนวณให้ว่ายอดที่ต้องชำระนะคะ มันเป็น แปดร้อยสี่สิบห้า บาทนะ แล้วเราก็รับเงินด้วยการโอนเนี่ย แปดร้อย บาท ก็ต้องเหลือชำระเป็นเงินสดอีก สี่สิบห้า บาทนะคะ อ่ะ เราบอกว่า เออ เรารับอีก สี่สิบห้า บาท โดยที่ลูกค้าจ่ายมา หนึ่งร้อย บาท ก็ ใส่ว่าลูกค้าจ่ายเงินสดที่รับมาหนึ่งร้อยบาทแล้วกด enter ให้คำนวณเงินทอนนะคะก็หนึ่งร้อยลบสี่สิบห้าเหลือห้าสิบห้าบาทนะคะกดรับชำระเรียบร้อยนะคะอ่าตรงนี้เนี่ยเวลาเราถ้าเราเลือกว่า preview ใบเสร็จก่อนพิมพ์มันจะ preview ขึ้นมาให้เราดูนะคะโดยที่มันจะเลือกแบบฟอร์มที่พิมพ์หนึ่งนะคะโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเราต้องกำหนดแบบฟอร์มที่เราจะพิมพ์บ่อยๆไว้ที่พิมพ์หนึ่งนะคะตรงนี้นะคะเราได้กำหนดให้พิมพ์หนึ่งเนี่ยแสดงทั้งสองหน่วยนับเลยก็คือแสดงทั้งหน่วยนับที่หนึ่งแล้วก็หน่วยนับที่สองในบิลนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะเลือกว่าให้แสดงเฉพาะหน่วยนับที่หนึ่งหรือว่าหน่วยนับที่สองเนี่ยตอนที่เรากดปิดตรงนี้นะคะมันจะมีให้เราเลือกอีกทีว่าเราจะพิมพ์หน่วยนับไหนนะคะสามารถกดพิมพ์สองเลือกได้ว่าสมมุติจะพิมพ์เฉพาะหน่วยนับที่หนึ่งเท่านั้นก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดสินค้าตัวไหนที่มันมีการคำนวณมาจากทั้งสองหน่วยมีการเลือกไม่เหมือนกันเช่นบอกว่าเออเหล็กข้อชนิด A เนี่ยเราเลือกคำนวณจากหน่วยนับที่สองแต่ว่ากาวเนี่ยคำนวณจากหน่วยนับที่หนึ่งดังนั้นเราควรที่จะเลือกอ่าใบเสร็จในรูปแบบที่แสดงทั้งสองหน่วยนับไว้ก่อนดีกว่านะคะลูกค้าจะได้ไม่แบบงงนะคะว่าแบบคำนวณราคามาจากอะไรนะคะเพราะว่าอ่าบางทีมันก็มีหลายกรณีแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเหมือนกันเลยสมมุติว่าสินค้าทั้งบิลเนี่ยทุกทุกสินค้าเลยเนี่ยมันคำนวณราคามาจากหน่วยนับที่สองหรือว่าหน่วยนับที่หนึ่งหมดเลยเราก็อาจจะเลือกใบเสร็จแค่หน่วยนับเดียวได้นะคะอ่ะสมมุติว่าเราเลือกพิมพ์เฉพาะหน่วยนับที่หนึ่งก็กดโอเคมาอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะแสดงเฉพาะหน่วยนับที่หนึ่งเท่านั้นนะคะตรงนี้ก็เป็นใบเสร็จ slash ใบกำกับภาษีนะคะจะมีการแสดงมูลค่าสินค้าภาษีมูลค่าเพิ่มให้เรียบร้อยนะคะอ่าแล้วก็กดพิมพ์นะคะแล้วก็เลือกปรินเตอร์ที่ต้องการนะคะแล้วกดโอเคพิมพ์ไปได้เลยนะคะอ่าแล้วก็ปิดนะคะเสร็จแล้วก็กด เอฟ เก้า ปิดอีกทีนึงนะคะหรือว่ากดปุ่มปิดก็ได้อ่าระบบก็จะเคลียร์ใบเสร็จให้เรียบร้อยแล้วอันนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างการขายสดนะคะเดี๋ยวเรามาดูขายเชื่อกันบ้างนะคะการขายเชื่อก็คล้ายๆกันเลยนะคะเพียงแต่ว่าขายเชื่อเนี่ยมันจะมีการค้างชำระเงินเท่านั้นเองนะคะปุ่มขายเชื่อนะคะอยู่ด้านหน้าตรงนี้กดเข้าไปได้เลยนะคะถ้าเราต้องการขายสินค้าที่มีสองหน่วยนับแล้วเราต้องการเลือกว่าเราจะคำนวณหน่วยราคาจากหน่วยนับไหนเนี่ยให้เข้าที่ฟอร์มข้างหน้านะคะมีปุ่มขายสดกับขายเชื่อให้เลือกนะคะแต่ขายเชื่อเนี่ยมันจะต้องระบุข้อมูลของลูกค้าให้ละเอียดเนื่องจากว่ามันจะต้องมีการวางบิลลูกค้าแล้วก็ลูกค้าต้องเป็นลูกหนี้เรานะคะเราก็ต้องระบุให้ละเอียดว่าลูกค้าชื่อที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีเบอร์โทรศัพท์อะไรเพื่อที่จะได้ตามลูกค้าถูกด้วยนะคะอ่ะแต่ว่าอันนี้เราจะไม่ได้ อ่าเน้นในเรื่องนี้เพราะว่าเราจะเน้นอธิบายในเรื่องการขายสินค้าสองหน่วยนับนะคะเราไปดูเพิ่มเติมได้นะคะจะมีคลิปอธิบายวิธีการขายสินค้าแบบด่วนแต่ว่าเป็นการขายเชื่ออยู่นะคะอ่ะแล้วก็คลิกเลือกลูกค้าที่ต้องการขึ้นมานะคะในช่องนี้ค่ะค้นหา เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็ทำการขายตามปกติเหมือนตะกี้เลยเดี๋ยวจะลองขายให้ดูทั้งสามแบบนะคะอ่ะสินค้าหน่วยนับเดียวนะคะเป็นกาวต่อท่อแล้วกันนะคะทั้งหมด หกหลอดนะคะอ่ะราคามันจะมีตามหลอดอย่างเดียวเท่านั้นอยู่แล้วนะคะกดโอเคนะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสินค้าที่กำหนดอัตราเทียบให้ระบบคำนวณอัตราเทียบให้อัตโนมัติบ้างนะคะสมมติว่าอันนี้อ่าสี่คูณนะคะเหล็กเส้นแบนนะคะก็คือระบบคำนวณอัตราเทียบให้อัตโนมัตินั่นเองนะคะเราเลือกได้นะคะว่าจะให้คำนวณราคาตามเส้นหรือตามกิโลกรัมนะคะอ่าสมมติเราเอาตามเส้นแล้วกันนะคะแล้วก็แก้ได้นะคะจำนวนหกจำนวนเจ็ดเส้นอย่างเงี้ยนะคะกดโอเคนะคะอ่าระบบจะคำนวณอัตราเทียบให้อัตโนมัตินะคะเดี๋ยวมาดูแบบที่สามบ้างก็คือเรากำหนดสินกำหนดจำนวนเองทั้งสองหน่วยนับอ่าสมมุติว่าเราบอกว่าเออตอนแรกเราอยากจะให้ระบบช่วยคำนวณให้ก่อนนะคะหนึ่งครั้งเราก็สามารถแบบใส่จำนวนตามด้วยเครื่องหมายดอกจันแล้วก็ตามด้วยรหัสสินค้าเข้าไปก่อนอย่างเงี้ยนะคะอ่ะก็จะเห็นว่าตอนแรกถ้าเกิดเราใส่แบบเนี้ยมันจะคำนวณหน่วยที่สองให้อัตโนมัติว่าสี่กิโลกรัมก็คือสองชิ้นนะคะตามตามที่เรากำหนดจำนวนเทียบไว้ให้แต่ถ้าเราดับเบิลคลิกขึ้นมาอันนี้นะคะแล้วเราแก้ไขเนี่ยอีกทีนึงเนี่ยเราต้องกำหนดจำนวนเองทั้งสองหน่วยแล้วนะคะไม่ได้ระบบไม่ได้คำนวณตามจำนวนเทียบให้แล้วเนื่องจากเรากำหนดว่าเราจะกำหนดเองนะคะมันจะคำนวณให้เฉพาะในเวลาที่เราใส่จำนวนและก็ดอกตามด้วยดอกจันแล้วก็รหัสสินค้าในช่องบาร์โค้ดครั้งแรกเท่านั้นนะคะถ้าเป็นเราเลือกในรูปแบบสองนะคะเนี่ยเราก็เลือกได้ว่าสมมุติว่าเราจะคำนวณราคาตามชิ้นนะคะมันก็จะเปลี่ยนราคาต่อหน่วยให้อ่ะสมมุติว่าเราจะเราเลือกราคาตามชิ้นเราก็ต้องกำหนดจำนวนที่ชิ้นนะคะเราเลือกราคาตามกิโลกรัมอ่ะอ๋ออันนี้มันเป็นสินค้าที่ต้องกำหนดทั้งสองอันอยู่แล้วอ่ะเราก็กำหนดทั้งสองอันอยู่แล้วนะคะอ่ะสมมุติว่าเราขายสามชิ้นอ่าสามชิ้นน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ สี่จุดห้า นะคะอ่ะก็กดโอเคไปอ่ะอันนี้มันคำนวณราคาตามชิ้นก็คือสามคูณหนึ่งร้อยเท่ากับสามร้อยนะคะอ่าได้หมดเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยก็กดชำระเงินนะคะแต่อันนี้มันจะต่างจากขายเงินสดตรงที่มันจะเป็นการตั้งลูกหนี้นะคะนี้ก็จะตั้งลูกหนี้ว่า สองพันสองร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะถามว่าเราสามารถที่จะรับเงินได้ไหมก็ได้นะคะสมมุติว่าเราอยากจะรับเงินบางส่วนนะคะด้วยเงินสดอ่าสมมติชำระเป็นเงินสดสองร้อยสามสิบสี่ บาทอ่าแบบเนี้ยกด enter ไปเนี่ยมันก็จะคำนวณยอดหนี้ให้เราใหม่นะคะได้เหมือนกันนะคะถ้าเราต้องการให้เขาถ้าเขาจ่ายเงินเรามาบางส่วนก่อนก็ใส่ค่าแบบนี้ได้หรือว่าเขาบอกว่าจะโอนมาอีก นะคะ หนึ่งพัน อ่ะ จ่ายเช็คมาอีก หนึ่งพัน อ่ะ แล้ว แล้วค้าง แล้วค้างหนี้นะคะ อ่ะ ถ้าเกิดเรา เราเลือกตรงนี้ใหม่เนี่ย สังเกตเห็นว่าตรงเงินสดมันจะหายไป เราต้องใส่เงินสดเพิ่มข้างล่างอีกทีนึงนะคะ อ่ะ อ่ะ สมมติว่าจ่ายเป็นเช็ค หนึ่งพัน บาท แล้วก็จ่ายเป็นเงินสดอีก สองร้อยสามสิบสี่ บาท อ่า อย่างเงี้ย แล้วค้างเป็นลูกหนี้ หนึ่งพัน บาท แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า แล้วแต่เรานะคะ เสร็จแล้วก็กดรับชำระเงินได้เลยนะคะ ตรงนี้มันก็จะค้างยอดเป็นลูกหนี้นะคะ สำหรับคนที่ชื่อนีออนเนี่ยนะคะ บิลนี้นะคะ กดรับชำระนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ มันจะเลือกค่า default เริ่มต้นเป็นพิมพ์หนึ่งให้เราก่อนนะคะ ก็แสดงทั้งสองหน่วยนับเลยนะคะ ถ้าเป็นพิมพ์หนึ่งนะคะ แล้วก็รวมยอดมาให้นะคะ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราต้องการพิมพ์ทั้งสองหน่วยนับไปเลย ก็กดพิมพ์ได้เลยนะคะ ต่อปรินเตอร์ให้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะเลือกพิมพ์เอาแค่หน่วยนับเดียว ก็กดพิมพ์สอง แล้วก็เลือกว่าต้องการหน่วยนับเดียวแบบหน่วยนับที่หนึ่งหรือหน่วยนับที่สอง แล้วแต่เรานะคะ อ่า เสร็จแล้วก็กดปิดได้เลยนะคะ ตรงนี้มันจะแจ้งยอดให้อีกทีว่ายอดเรียกเก็บเท่านี้นะคะ สองพันสองร้อยสามสิบสี่ บาท เป็นลูกหนี้ หนึ่งพัน บาท จ่ายเงินสดมา สองร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะ อ่า แล้วก็มีเช็คอีกนะคะ อ่า ปิดฟอร์มไปได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการขายสดแล้วก็ขายเชื่อสินค้าที่มี สอง หน่วยนับนะคะ ถ้าเกิดต้องการดูรายละเอียดฟังก์ชันเพิ่มเติมนะคะ ใน ในการขายสดด่วนกับขายเชื่อด่วนนี้มีคลิปอธิบายอยู่นะคะ